นะครับ ผักนี่คันยาวนะครับก็ตัดเคิ่ง หรือว่าจะเป็นตัด 3 ส่วนก็ได้นะครับ แล้วแต่มักเนาะ ผมก็สิประมาณตัดเคิ่งแล้วก็สิมาคั้นนะครับผม คั้นใส่เกลือแล้วก็ล้างน้ำสะอาดออกนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการปรุงนะครับ ก็จะมี คั้นเรียบร้อยแล้วล้างน้ำสะอาดแล้วก็สิมีน้ำข้าวหม่านะครับ น้ำข้าวหม่าแล้วก็สิใส่ข้าวนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวเฮานึ่งเฮานี่แหละนะครับผม ประมาณจักนี่ ประมาณจักค่านี่นะครับเนาะ นะครับ บ่หลายปานใดนะครับ ประมาณส่ำนี้ละนะครับ ใส่ประมาณส่ำนี้ จักสองอันนะ ข้าวเหนียวเนาะนะครับ ผสมลงไปแล้วก็เอาเกลือ แล้วก็ผงแป้งนัวนะครับผม ชูรสตามชอบเนาะ บ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ได้เนาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป EP ต่อไป เดี๋ยวสิเอามาให้รับชมนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นเนาะครับ การเตรียมของไว้สำหรับการเฮ็ดผักดอง หรือว่าจะเป็นส้มผักอีสานบ้านของเฮานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เดี๋ยวติดตามรับชมอีกคลิปต่อไปนะครับ